ໝາຂາວມື້ນີ້ໝົດສະພາບ ໝານແຕ່ມື້ທຳອິດ ກີ້ກໍນອນແລ້ວ ຜູ້
ຊິແລ້ວນະ.
ໜັງມັນເນາະ ມີແມ່ນໜັງກອບອັນນີ້.
ໜັງມັນແນ່ເນາະ.
ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະກະສະຫວັດດີທຸກໆທ່ານ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆນະ. ຕອນເຊົ້າມື້ນີ້ກະຊິໄດ້ອອກຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນຄືເກົ່າຫັ້ນລະ ອອກຫາຂອງຢູ່ຂອງກິນເປັນມື້ສຸດທ້າຍໄດ໋. ຊິໝານຫຼືມີໝານໄດ້ພີເລີຫຼືບໍ່ ກະມາລຸ້ນຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງນຳດຽວນະ ກ່ອນຈະເດີນທາງກັບ ທາງກັບບ້ານ ຊິໄດ້ພີເລີຫຼືບໍ່. ໂອ້ຍ ໄກ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສຍດາຍນະ ເຫັນມັນ. ປາໂຕ ເຫັດພີເລີ ອັນນີ້ກະດອນ ກິນໄດ້ບໍ່? ຂ້າງນັ້ນອີກ. ມີຮູ້ຈັກວ່າກິນໄດ້ຫຼືມີໄດ້ນະ ມັນເອາະຢູ່ໄມ້ເດ້.
แถวนี้แล่นโคตรหากินนะ มีไหมอยู่นะตอนแรกว่านนี้ ค่อยเคยเห็นแล่นขึ้นอยู่กกไม้ซี่ตัวนี้นะ ต้นใหญ่นะ แต่ปีกายนี่ แล่นอยู่แถวนี้นะ ยางเลาะมองเลยก็เห็นแต่ห้อยหมูดุดเต็มอยู่พี่น้อง แต่ไปเห็นโตมันจากเธอนะ แถวนี้ก็ดุด เลาะโททีบบัดมีพอแล้วก็ได้ มีเจอเพื่อเลยนะ เดี๋ยววันนี้กะสิได้ เลาะมือบ่อนก่อนสวยเติบเลยนะ สวยละย่างตามทางเลยแหละ ขี้งอห้อนจะห้าวดงบัดนี้นะ ไปมีเจอเพื่อเด้ ลัดมือตามตัวนี้ละ ฝนก็ตกบัดนี้นะ แต่ก็มีแห้งไปเลยนะ ลัดมือเสือบอนบัดนี้นะ เอามาฮอดที่พักละทีมงานก็มา3คน อย่าเลยว่าต้น
มาน
ไทยเคยมานนะ
นี่
มานแต่คืนนี้นะ
มาแต่คืนนี้นะเคยขึ้นตะคอนนะ
หมายเอาของเขาเบาเกียนเนาะ
มานแต่ห้อยคือเก้า
มานแต่ห้อยคือเก้า
อ่ะ
อย่าเลยว่าทอง
ปลาไม้ปลาอยู่ทางหัวมาเลย
สมอย มานรู้ไหม เจ้าไม่จักเอาลูไม้ก่อนคอยนะ
เออ
ลูไม้ไหลยังไง
ห้อยโดนทุกคนไป
จะไปเขาโดนผู้
น้ำเม่น
มีแมนซะ
เจาะห้อยโดนลงมา
มานลูไม้เนาะ
น้ำเม่น
แต่ก็ยังได้อยู่เด้นี่เด้การมาเมื่อคืน
เด้ผ่านง่ายเพิ่นเด้
ฮะ
คุบเอา
คุบเอา
ได้นกคอก
นกคอก
โอ้ได้ฮอนนกคอคุบเอานกคอ
เออมา
อันนี้ก็สิเป็นเห็นแต่เมื่อคืนนี้นะ
ไข่มีชีโน่
คุบอีได้เถอะ
โอ้ คุบได้ฮอนนกคอเนาะ
ไปที่แล้ว
สีมืออะไรนี่มือกาวแหละนี่
เฮ้ยตัวมือมัน
เห็นนั่นก็จักว่า 7-8 โลผมมีจากตัวบักใหญ่
ไม่ได้
อืม
เต็มเทิกเลย
มือทาทาเด้อมา มันไวคือไปเลย
ยังเหลือทีมงานอีก 2คน
พัดมา
เอามาไปหาแล่น
กระตาบ่
มาอะไร
มาไล่บ่ไก่นะ
น่ะจักเพื่อตดนะคือ
มา คู่คนแล้วนะ ในไก่อีกตัวหนึ่ง
แต่ว่านี่บ่ขัด
ไก่แม่ เดี๋ยววันนี้ก็
ยังเลิศ
สิได้พาเดี๋ยวเฮ็ดของอยู่ของกินก่อน
ควายเหยียบมันหมุนอยู่ห้อยควายแล้วก็
เห็นนะบ่ จัดหน่อย
โยต้มฮอตโลจะไม่ได้เมื่อเดิมมันนี้นะ
นั่นก็ กำลังอันนั้นอะไรกำลังควายแล้วไป
นึกไปว่าควายมันนี่มันก็ มันความเสานี่บ่
โอ้ไก่นี่หน้าเติงยิ่งกะมัดเครื่องนึงเนาะ
นี่มันความเสา
เป็นของแท้ กูเรื่องกระตา
แก้แค้ก็มาอยู่ในห้องก่อน
พันจะเสียเอาเยอะก็อีว่าแต่ก็ติดจีก็แก้วคิดไปตั้งเดียวนั่น
มันหลายพ่อค้าอันนี้ถ้าพ่อค้าเดียวเขาก็ซื้อแพงไทยตลาดเขาช่างนะ ธรรมดาโล8,000
หางหยาบเลย
เดี๋ยวแจวมะนาวนะไปเอาแล้วมะนาวนะ
4-5 โลเนาะ หมูมี
น้ำมือนั้นนั่น พันอยู่หน้ากูพี่หมู
ความเลิศ
เอาห้อยมันลงมาตรงนี้เด้ บัดมือเช้านี่
กีตาร์วอลโดดน้อยยิ่งวัด โทรมา <laughs> อยู่ว่าตอนเช้าทิมโด แต่ก็ไม่โทรมาเล่นเปล่าหมูเล่นมาเยอะแล้ววัด ติ้งหนิงนิ่งหนิงนิ่งก็เล่นหนี กีตาร์หน้ามันอยู่ป่านไม้ นั่นเองเขาโดนนะ เออ
อย่าพาโทรศัพท์โลด
โอ้โหนั่นฟังนี่คือ เป็นประเทศเนาะ
ไม่ตั้งใจเลย
ไก่กะโคแล้วล่ะปิ้งสำลา ขางคือมันแห้งๆได้จักหน่อย ส่วนเห็ดบ่ทองเพิ่นจัดการอยู่ เลยโบเกต
เห็นนี่นะ
ฮะไปแก้วก่อน
เอ็ด แก้ว
อ่ะหนังกรอบ
แก้วหนังกรอบบ่นี่นะ
อ่ะ
มันจะเจอเนาะเห็นกันเนาะ
มัน
นิ่งเลยนิ่งมันตกเลย
ชัดไปตามทางดำพุ่นแหละ
มาข่าวมื้อนี้หมดสภาพมาแต่มื้อทำอิฐ กี่ก็นอนแล้วผู้
โอ้มันมีไม้จำเฮ้ยว่าเป็นนะ
มันขนาดเนาะบ่ทองเนาะทั้งเห็นทั้งคน <laughs> คือลายไข่ย้อย
หักลงหันเลย
ฉีกแล้วนะ
หนังมันเนาะมีแม่นหนังกรอบอันนี้
รับรถเห็นตอนเฮ็ดแต่เราเชือกเลย
แซ่บบ่
แสบ กินเนาะ
เอา
ครับดูเอง
กินหนังกรอบน้ำเดียว แม่นอยู่บ่หนังกรอบนะบ่ทองหนังมันเนาะ
หนังมัน
ไปเลยนะ
รอก่อนกินก่อน
บ่เอาบ่บีไม่ใช่แก้วฮะ
ที่เลย
เคยบ่
เพื่อเบอร์ใหญ่ก็เนาะ
โอ้
ผู้ป่าครับ
ว่ามีเห็นฮอดหนัง
ก็คำพูดพลังมันบ่ใหญ่เลย
เคยใช้บ่
มันอยู่เมืองซ้ายเลยใช่
หนังมันจนเมิดเนาะ กินหนังมันพาเดียวกิน ห้องท้องได้หั่นน่ะ
วักมันยับ
ซ้ายยังบ่
หึงแล้วเนาะ
พากระดักเนื้อเนาะ
ได้เลิงได้เลิง
ยันอาจารย์ค้อนมือแล้วนั่น
ลืมห้อยแล้วยามือบ่
ฝนตกลืมหัวเป็นใจรถ มีว่าใช้แห้งกับตัวหมดแล้ว
จับนอกมันขึ้นยาอยู่ โตนี่เถอะ
เอาขาโตมันบ่นะ
อ๋อเว้ยแม่ถุงยางนะ โต๊ะหนึ่ง กินสามโต๊ะ
กินข้าวรอบสอง โคเครื่องใน เอ้ย เอาคาโตนก็เฮากันนะ
ถ้าไม่หลังมันเลยมั่นแน่นอน
คาโตไม่ละ
โอเค
โอ้มันดีเนาะ
มันเลย
หลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ไปคือเป็นของกันแล้วนะจะได้เก็บเครื่องเก็บของเดินทางกลับบ้านแล้วล่ะ
มาแทน
มารอบนี้ก็ปู้
เอารถเพิ่มละเยอะแล้วล่ะ
มีได้นะ มีเจอฮอตโตหมูก็ได้ เอาเดี๋ยววันนี้กาสิได้เดินทางกลับก่อนสำหรับคลิปนี้กาสิได้ขอฝากเพียงส่ำนี้ก่อนขอมงขอบเจอหลายสำหรับทุกท่านที่ติดตามหรือว่ารับชมเป็นกำลังใจมาโดยตลอดเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่